เราทุกคนล้วนคุ้นเคยกับ เรื่องราวของคำสาป คำสาปจากสิ่งของโบราณ ของล้ำค่าที่ไม่อาจครอบครองได้ บางชิ้นเป็นมรดก บางชิ้นเป็นของต้องมนต์ที่นำพาโศกนาฏกรรม เรื่องราวเหล่านี้ล้วนเตือนใจเราว่า สิ่งของบางอย่างมีพลังงานซ่อนเร้นอยู่ภายใน บางครั้งการครอบครองอาจไม่ใช่ความสุข แต่เป็นจุดเริ่มต้นของโชคชะตาที่ไม่คาดคิด วันนี้เปิดแฟ้มหลอน จะนำพาทุกท่านไปเปิดตำนานของเกาะเกาะหนึ่ง ที่ชายหาดเต็มไปด้วยก้อนหินประกายงดงาม แต่กลับมีตำนานของคำสาปปกคลุมอยู่ คำสาปที่เตือนให้ผู้มาเยือนรู้ว่า ความสวยงามอาจมาพร้อมกับบทเรียนที่ต้องจ่ายด้วยราคาแสนแพง กลางทะเลอันดามันอันกว้างใหญ่ มีเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยก้อนกรวดสีดำมันวาว ลวดลายสวยงามไม่ซ้ำกันไปในแต่ละก้อน ที่เชื้อเชิญให้นักท่องเที่ยวอยากแวะมาเที่ยวสักครั้ง เมื่อมาเยือนทะเลในแถบนี้ เกาะแห่งนี้มีชื่อว่าเกาะหินงาม อยู่ในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะตะรุเตา จังหวัดสตูล เกาะหินงามนับเป็นอุทยานธรณีโลกแห่งแรกในไทย และแห่งที่ 5 ของอาเซียน ทั้งหาดจะเต็มไปด้วยก้อนหินสีดำ ไซส์เล็กใหญ่แตกต่างกันไปหลายขนาด แต่ลักษณะที่คล้ายกันทุกก้อนก็คือความกลมเกลี้ยง ที่พอโดนน้ำและแสงแดดสาดส่องแล้ว จะกลายเป็นสีมันวาววับที่สวยงามมาก แน่นอนว่าด้วยความสวยของหินทุกๆก้อนบนนี้ทำให้นักท่องเที่ยวบางรายไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวไทยหรือชาวต่างชาติ แอบหยิบหินติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วย แต่ก็มีเรื่องเล่าว่าทุกๆรายต่างก็ต้องรีบส่งหินกลับมาคืนอยู่เสมอ เรื่องนี้แม้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ก็มีข่าวเรื่องนักท่องเที่ยวต่างชาติ หลายคนต้องนำมาคืน หรือส่งคืนทางพัสดุ เพราะอยู่ไม่เป็นสุข เรื่องเล่านี้มิได้มีเพียงแค่คำพูดปากต่อปากเท่านั้น แต่ยังปรากฏเป็นป้ายเตือนชัดเจนตั้งอยู่บริเวณชายหาดของเกาะ ป้ายสีแดงที่บอกว่าคำสาปเจ้าพ่อตะรุเทา ผู้ใดบังอาจเก็บหินจากเกาะนี้ไป ผู้นั้นจะพบแต่ความหายนะนานาประการ จะกลับไม่ถึงบ้าน จะประสบอุบัติเหตุ จะหลุดพ้นจากหน้าที่การงาน จะพบภัยพิบัติไม่มีที่สิ้นสุด เป็นข้อความที่สะกดสายตาของนักท่องเที่ยวแทบทุกคน บางคนเชื่อและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด แต่บางคนกลับมองว่าเป็นเพียงกลยุทธ์ที่อุทยานใช้ปกป้องธรรมชาติไม่ให้ถูกทำลาย ทว่าเมื่อมองลึกลงไปในกองพัสดุจำนวนมากที่ส่งมาถึงสำนักงานอุทยานในทุกๆ ปี ก็ทำให้เกิดความหวาดหวั่นขึ้นมาในใจได้เช่นกัน พัสดุเหล่านี้ภายในกล่องคือก้อนหินจากเกาะหินงาม พร้อมจดหมายสารภาพของผู้ส่งว่า พวกเขาเผชิญเคราะห์ร้ายตั้งแต่วันที่นำหินออกมา บางคนเล่าว่ารถเกิดอุบัติเหตุโดยไม่มีสาเหตุ บางคนป่วยกระทันหันทั้งๆที่สุขภาพแข็งแรง บางครอบครัวประสบปัญหาการเงินล้มละลายภายในเวลาไม่นาน จนไม่อาจอธิบายด้วยเหตุผลธรรมดาได้ เรื่องเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่า ก้อนหินสีดำที่ดูธรรมดาอาจไม่ธรรมดาอย่างที่คิด เพราะแทบทุกคนที่นำหินออกไป ต่างก็ต้องส่งมันคืนกลับมา พร้อมกับความหวังว่าชีวิตจะกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง
น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือจดหมายหลายฉบับที่แนบมากับพัสดุ พวกเขาเล่าคล้ายกันว่า ความโชคร้ายเกิดขึ้นต่อเนื่อง ราวกับมีบางสิ่งติดตาม ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้าน ทำงาน หรือแม้กระทั่งในต่างประเทศ บางคนเพิ่งกลับจากการท่องเที่ยวไม่กี่วัน ก็เกิดเหตุรถชนเสียหายทั้งคัน แม้ไม่มีใครเสียชีวิต แต่ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสหลายคน ความหวาดกลัวเกาะกินหัวใจจนทนไม่ได้ สุดท้ายก็รีบห่อหิน ส่งคืนอุทยานทันที โดยจดหมายฉบับหนึ่งส่งมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา ใจความคร่าวๆระบุว่า เมื่อครั้งที่เธอและแฟนหนุ่มมาเที่ยวที่เกาะหินงาม และแฟนได้เก็บเอาหินกลับไปด้วย ซึ่งชีวิตเธอประสบแต่เหตุที่ไม่ดี มีแต่ความสูญเสียและความยากลำบาก จึงอยากจะส่งหินกลับคืน เพื่อที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ และอยากขอโทษที่ดูหมิ่นอุทยาน กากการนำบางสิ่งออกไป ฉบับที่2ระบุว่า ขอโทษที่นำหินกลับไปเป็นที่ระลึก เพราะไม่ทราบว่าเป็นสิ่งต้องห้าม ซึ่งในช่วงที่ผ่านมา ธุรกิจของครอบครัวเลวร้าย สูญเงิน และเป็นหนี้ เพิ่งจะรู้ว่าการนำหินออกไป จะเกิดเรื่องไม่ดีกับตัว จึงอยากส่งหินกลับคืน เพื่อหวังว่าโชคร้ายต่างๆ จะหมดไป จดหมายฉบับหนึ่งจากคุณยายในกรุงเทพที่ส่งหินกลับมาหลังจากครอบครองมานานกว่า 20 ปี ในจดหมายไม่ได้เล่ารายละเอียดว่าเจอเรื่องร้ายอะไรบ้าง แต่ข้อความที่เขียนบ่งบอกถึงความรู้สึกไม่สบายใจอย่างยิ่ง อีกฉบับจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ส่งหินคืนมาจากต่างประเทศ พวกเขาเล่าว่าชีวิตหลังกลับจากเกาะหินงามเต็มไปด้วยปัญหาที่ไม่คาดคิด ความวุ่นวายถาโถมเข้ามาในชีวิต จนพวกเขาต้องตามหาข้อมูล และเมื่อทราบเรื่องคำสาปพวกเขาก็รีบจัดส่งหินก้อนนั้นคืนกลับสู่เกาะในทันที เพื่อหวังว่าชีวิตจะกลับคืนสู่ปกติ เรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นบทเรียนที่เกิดขึ้นจริง เป็นเครื่องยืนยันว่าคำสาปของเกาะหินงามไม่ใช่แค่ตำนาน แต่คือความศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็น เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลเกาะเองก็ออกมายืนยันว่า เรื่องการส่งหินคืนไม่ใช่เพียงตำนาน ทุกปีจะมีพัสดุส่งมาจากทั่วสารทิศทั้งอเมริกา ยุโรป จีน และแม้กระทั่งจากต่างจังหวัดของไทย จนพวกเขาต้องเก็บรวบรวมไว้ในที่หนึ่ง เพื่อรอเวลานำกลับไปวางบนเกาะตามเดิม นักท่องเที่ยวบางคนถึงขั้นบอกว่า เพียงแค่เก็บหินใส่กระเป๋าไม่กี่ชั่วโมง ก็เกิดลางร้ายในชีวิตทันที ราวกับคำสาปไม่ยอมปล่อยเวลาให้ผ่านไป บางคนอาจมองว่านี่คือยุทธวิธีทางจิตวิทยาเพื่อปกป้องสิ่งแวดล้อม และถึงแม้มันจะเป็นเช่นนั้นจริง เหตุใดจึงมีผู้เคราะห์ร้ายจำนวนมาก ที่ยอมเสียเงินค่าขนส่งเพื่อรีบส่งหินกลับมาแทบจะในทันที เหตุใดจึงมีจดหมายที่เต็มไปด้วยความกลัว ความสำนึกผิดและคำขอมาขมา ที่ถูกเก็บไว้เป็นหลักฐานเงียบๆภายในสำนักงานอุทยาน ก้อนหินแต่ละก้อนที่กองเรียงรายอยู่บนเกาะหินงาม จึงไม่ได้เป็นเพียงหินธรรมชาติธรรมดาอีกต่อไป แต่มันคือสัญลักษณ์ของตำนานอาถรรพ์ที่เตือนใจผู้คนว่า บางครั้งสิ่งที่ดูธรรมดาที่สุดก็อาจซ่อนคำสาปที่น่าสะพรึงกลัวเอาไว้โดยที่เราไม่รู้ตัว นอกเหนือจากคำสาปแล้ว ยังมีความเชื่ออีกอย่างหนึ่งที่ผิดๆบนเกาะแห่งนี้ นั่นคือการนำหินมาเรียงซ้อนกันเป็นเจดีย์เพื่อขอพร โดยเชื่อว่าหากเรียงได้9ชั้น จะทำให้พรนั้นสมหวัง แต่ความเชื่อนี้กำลังทำลายระบบนิเวศของเกาะ อุทยานแห่งชาติตะรุเตาได้ประกาศอย่างชัดเจนว่า ห้ามนักท่องเที่ยวเรียงหินโดยเด็ดขาด เพราะการเรียงหินทำให้หินที่เรียงกันสูง ร่วงลงมาแตกเสียหาย และทำลายความสวยงามตามธรรมชาติที่ควรจะเป็น การกระทำเช่นนี้ยังเป็นอันตรายต่อนักท่องเที่ยวคนอื่น ที่อาจได้รับบาดเจ็บจากหินที่ร่วงหล่นลงมา ดังนั้น เมื่อคุณเดินทางมาถึงเกาะหินงาม จงมองความงามของหินกรวดนับล้านก้อนที่ส่องประกายระยิบระยับ สัมผัสถึงพลังของท้องทะเล และรับรู้ถึงความสำคัญของการเคารพในธรรมชาติ จงจำไว้ว่า ความงดงามที่แท้จริงของเกาะหินงาม ไม่ได้อยู่ที่การได้ครอบครองหินแม้แต่ก้อนเดียว แต่อยู่ที่เราได้มาเห็น และปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างคงอยู่ตามที่ควรจะเป็น เพื่อให้ดินแดนแห่งนี้ยังคงความศักดิ์สิทธิ์และความลี้ลับเอาไว้ให้ลูกหลานได้มาสัมผัสในอนาคต และนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราว จากดินแดนลี้ลับที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ หากคุณชื่นชอบเรื่องเล่าเกี่ยวกับคดีปริศนา ตำนาน ความเชื่อ และเรื่องราวสุดพิศวง อย่าลืมติดตามช่องของเรา แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ